Swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it on. Need a hand.
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายเกม RoV มาแนะนำ แอดมินต้น TP7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ใครที่กำลังมองหา ID เกมคุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคา ID เริ่มต้นเพียง 30 บาท แนะนำเพจนี้เลยจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นอีกมากมาย และยังเปิดบริการ 24 ชั่วโมงด้วยนะครับ ใช้เพียง Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมถูก เติมไว ปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลย อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่น skin ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใน RoV นะครับ Tuxedo Mask Elandorr นะครับผมเป็น skin taste ดีอีกตัวหนึ่งเลยนะครับสำหรับ skin นี้นะครับก็จะมี 2 ราคานะครับผม 490 เนี่ยคือได้เป็น skin มาเลยนะครับแต่ถ้าเพิ่มไปอีก 200 คูปองเป็น 690 เนี่ยก็จะได้เอฟเฟกต์ Q นะครับแล้วก็เอฟเฟกต์ปุ่มกด โจมตีเนี่ยก็จะมีรูปหมวกมาแล้วก็มีแว่นตานะครับผม เอฟเฟกต์ทางซ้ายเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเช่นกันนะครับผม ก็ในเกมนี้ผมจะสอนแนวทางการเล่นเอรันดอร์ใน patch ล่าสุดด้วยนะครับผมก็ ดูเป็นแนวทางเล่นได้นะครับวิธีการฟาร์มป่าวิธีการเดินเกมนะครับผมในคลิปนี้นะครับ แต่มันก็จะมีอีกหนึ่งวิธีนะครับผมที่ทำให้เราเนี่ยเล่นเอรันดอร์ให้ หล่อเท่สาวกรี๊ดได้นะครับผมคือ เราต้องทำตัว taste ดีนะครับผม คำพูดหรือว่าท่าทางเนี่ยมันต้องดูหล่อนะครับ มันจะดึงประสิทธิภาพของตัวเอรันดอร์ออกมาเนี่ยได้โคตรสุดยอดเลยนะครับผมก็อย่างในเกมนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองทำตัว taste ดีดูนะครับผม มาครับอุนเธอเรามาตี buff แดงกัน จะได้เวล4นะ <laughs> <laughs> ไม่ได้จริงว่ะทุกคน ผมไม่ได้ว่ะ มันฝืนตัวเองนะแล้วมันก็อายตัวเองด้วยนะครับผม โอเคเรากลับมาพูดปกติดีกว่านะครับจังหวะนี้ก็ได้เปิดเกมได้สวยนะครับผมทำการ kill บีเจนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมและจังหวะนี้ก็เดินเข้ามาเพื่อจะมา เอามังกรต่อนะครับ buff มังกรใน patch นี้ค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆเลยนะครับ จะทำให้เราเนี่ยฟาร์มได้ไวขึ้นนะครับทำ damage ใส่ฮีโร่ก็ได้ไวขึ้นด้วยนะครับแล้วตรงนี้เรียกว่า ด่านตรวจนะครับแล้วเลออนเดินเข้ามาครับก็ซอยไปเลยครับผมตรงนี้ยิงยิงเรียบร้อยครับ โอ้โหตำแหน่งยืนยิงดีมากเลยนะครับผมเมื่อกี้นี้มุดเข้าไปใน หลุม creep นะครับแล้วก็ไล่ยิงนะครับผมเพราะว่าตัวเราเนี่ยสามารถกระโดดข้ามได้นะครับตรงนี้ นาคอสไม่มี skill กระโดดแล้วนะครับแล้วกระโดดเข้ามาตรงนี้ก็คือโดนผมไปครับกิลเดอร์ยิงอย่างสวยแล้วกด2ครับ double kill ไปครับ ทุกคนเห็นเอฟเฟกต์ kill หรือยังนะครับผมเอฟเฟกต์ kill นี่คือ หล่อเท่จัดๆนะครับผม <laughs> เฮ้ย ทำไมผมต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยนะ แต่คนดูน่าจะ ชอบหรือไม่ก็หมั่นไส้แหละนะใช่ไหมล่ะคนดู มาครับผมฟังกันต่อครับตรงนี้ ก็ลิเลียนาไปเอา creep ล่างนะเพราะฉะนั้นเนี่ย creep กลางเนี่ยน่าจะโดนผมนะ มันน่าจะโดนผมแหละ creep เนี่ย ในเมื่อลิเลียนานายไม่เอา creep ก็โดนนะ ก็ฟาร์มต่อเลยครับผมเอนดอร์เป็นตัวที่ฟาร์มไวอยู่แล้วนะครับ หาเงินให้ไวนะครับเอนดอร์ประโยชน์ของไม่ได้ดิ ข้อดีของเอนดอร์เนี่ยคือการฟาร์มที่ไวนะครับผมพอเราฟาร์มไวนะครับ เรารวยเมื่อไหร่เราก็แค่เอาเงินมาตบนะครับผมประมาณนั้นเลยวิธีเล่นเอนดอร์นะครับแล้วก็ต้อง พิวๆหน่อยนะครับยิ่งเราเจอกับนาคอสแบบนี้ด้วยนะครับมันต้องยิ่งพิวคูณ2นะครับผม ถ้าแน่นาคอสเข้ามาครับผมจ่าย skill ผมโยก หลบ skill อารัมและกลับไปยิงและผลัก และโดดตามโยกอีกครับ โยกหลบฟึบอ่ะฟึบ ยิงครับยิงครับเพื่อนเพื่อนตันให้ครับจังหวะนี้ โอเคเก็บ kill ไปครับผม โคตรจะผิว <laughs> อารัมนี่คือตามจับเราไม่ได้เลยนะครับ ช็อตเมื่อกี้นี้โยกจัด ทำตัวโคตรน่าโดน ในเกมนี้ผมก็จะออกเป็นบูตตีเร็วด้วยนะครับ เพราะว่า <laughs> โรยออนที่ตัวละลายไปเลยเหรอเพราะว่าแบบ ต่อให้เราจะออกบูตตามสถานะมานะครับเรายังโดนโรยออนยกเต็มจำนวนอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็บูตตีเร็วครับ ถึงนาคอสจะมี CC นะครับแต่ถ้าเรา ได้ยิงไวๆเนี่ยนาคอสก็ล้มเช่นกันนะครับดูจากโรเลออนเป็นตัวอย่างเมื่อกี้นี้นะครับเจอผมยิงแป๊บเดียวตัวละลายเลยนะครับ แล้วก็อารัมนะครับมันไม่ได้มี CC ที่น่ากลัวขนาดนั้นนะครับเราแค่หลบให้ได้ก็พอนะครับ เราก็จะสู้กับอารัมได้นะครับแต่อารัมก็เป็นตัวที่ เป็นปัญหาของเราอยู่ดีนะครับ ก็ต้องระวังจับเอานะครับผมถ้าโดนจับนี่ก็คือเล่นไม่ได้เลยนะครับ กิลเดอร์แจ้งข้อมูลมาว่า2แพ้1นะครับผม เหรอเดี๋ยวผมจัดการให้ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวเราแก้ตัวให้ครับจังหวะนี้เอ้า มันยังไม่ใช้ ulti อีกนะครับผม นี่ก็ใช้แล้วนะครับถ้าไม่ใช้ ulti อย่างนี้ก็ ผมแก้ตัวอะไรให้ไม่ได้นะครับผม <laughs> ผมมองว่าสิ่งที่สำคัญในการเล่นเอนดอร์ป่าเนี่ยคือ การอ่านเกมนะผมว่าสำคัญมากๆนะครับถ้าเกิดเราอ่านฝั่งตรงข้ามได้ถูกว่าเขาจะทำอะไรนะครับ เราก็จะเลือกเลนเล่นได้อย่างถูกต้องนะครับอย่างในเกมนี้ นาคอสมีโอกาสที่จะลงมาช่วยล่างรับเลนนะครับคือเราก็ต้องฆ่าบีเจนก่อนเลยนะครับผม และมูลาดเล่นให้ครับแล้วตรงนี้ก็ได้ shutdown บีเจนมานะครับ ก็เท่ากับว่าคนที่จะมาการเลนล่างเนี่ยก็น่าจะเป็นนาคอสนะครับแต่ผิดนะครับนาคอสเดินขึ้นไปบน เพราะฉะนั้นในเกมนี้ เลนบนเนี่ยใน timing นี้นะครับเลนบนเราเนี่ยน่าจะเสียป้อมบนนะครับแต่ว่าเราก็ได้ป้อมกลางแล้วก็ป้อมล่างทุกคนดูนะ เขาไม่กลับมาเคลียร์เลนนะครับเขาเลือกที่จะทิ้งป้อมกลางกับป้อมล่างนะครับซึ่งเลนบนผมมองว่าแค่โรลออนไปคนเดียวเนี่ยมันก็ชนะแล้วนะเพราะว่าฝั่งนู้นเราก็บน2นะครับ แล้วเราล่าง2แล้วกลาง1นะครับตรงนี้โดนผมไหล2ป้อมแน่นอนครับ ก็ได้ทีก็เอาเยอะครับเอนดอร์มาเป็นตัวประเภทนี้นะครับแต่ไม่ได้นะครับผมโอเค เขาเดินลงมากันกันเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นก็ได้ไหมบูตัวนี้ไม่ได้นะครับไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับผมถอยมาเลยครับ และรีบเปิด dark เลยนะครับเพราะว่าเอนดอร์เป็นตัวที่จัดการ object ได้ไวอยู่แล้วนะครับด้วย DPS ที่มันค่อนข้างสูงนะครับผม โอเคเคลียร์ dark เรียบร้อยแล้วนะครับ เราได้ฟาร์มอยู่เรื่อยๆเลยนะครับการเงินเราจะดีดมากๆนะครับเดี๋ยวเรากดดันเลนล่างต่อนะครับผมเคลียร์ creep เลนล่างไปนะครับผม ก็จะได้ไม่ต้องมาพะวงเรื่องการ creep เลนล่างนะครับ เขาใช้คนในการมาเล่นข้างล่าง2คนนะครับเมื่อกี้นี้ลิเลียได้เล่นบนนะแต่ก็ไม่ได้เซริก้ามานะครับ แล้วก็นาคอสตามมาปิดนะครับก็คิดว่า buff ฟ้าผมเนี่ยน่าจะโดนแล้วนะครับ นาคอสยังไงก็ไหลเข้า buff ฟ้านะ หรือถ้าเขาไม่เอา buff ฟ้าเราเนี่ยเขาก็อาจจะ warp กลับบ้านนะครับเพราะว่าเห็นบ้านเนี่ยโดนดันถึง2ทางเลยนะครับ นาคอสอาจจะกลับมากันนะครับอุ้ยแต่เขาไม่กลับนะครับผมและซัดกับมูลาดตรงนี้ครับมูลาด flick เข้าไป โอเคผมคิดว่ามูลาดน่าจะ ฆ่าได้นะครับผม มูลาดเขามา ดู buff ฟ้าให้ผมด้วยนะครับการโดนเวทนะครับผมเพราะว่าเราเพิ่งเห็นนาคอสอยู่ข้างบนนะ มันก็มีโอกาสที่จะเวท buff ฟ้าได้นะครับ ถ้าเกิดเวลามันเหลือขนาดนี้นะครับเราเอามังกรต่อได้เลยนะครับถึงแม้ว่ามันจะติด curse นะครับผมแต่ว่า เรารอ creep มันดันอยู่เนาะในช่วงที่เรารอ creep ดันเนี่ยเราก็จะว่างนะครับ ว่างก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับผม เอ๊ะ แปลกๆนะครับ แต่มันก็ใช้กันในเกมได้นะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับ แล้วกลับผีเสื้อไปตรงนี้โดนจับนะครับผมแต่ไม่เป็นไรผมยิงฟรีแล้วยิงคาป้อมครับแล้วโยกตัวออกมาครับ กระโดดไปดักอารามหนึ่งทีแล้วตามไปยิงครับผมแล้วลูดไปที่ โรเลอนต่อเลยครับแล้วก็กระโดดกลับมาครับผมตรงนี้รอดมาด้วยนะครับผม โอเค ฝั่งนู้นตาย3นะครับเราควรจะ เล่นต่อนะครับโอ้แต่เกิดมาอีก2แล้วนะครับผมก็คือตาย1นะครับที่ผมกลับมาเนี่ยเพราะว่าเลือดมันน้อยแล้วมันไม่มี creep ให้ฟาร์มจากเลนบนนะครับมันเลยจำเป็นต้องกลับมาเติมได้ที่บ้านนะครับผม ก็เดี๋ยวไปเล่นเติมกับเพื่อนเลยนะครับโดยการดันเลนล่างขึ้นไปนะครับ creep เนี่ย จะได้เข้า3ทางนะครับผม เอนดอร์ไม่ใช่ดิไม่ใช่เอนดอร์ครับมูราดครับเก็บ stack จาก creep กลางไปเล่นครับ อุ้ยนาคอสมางี้คือ ไหวอยู่นะครับผมสวย creep ล่างเข้าอีกนะครับเรามีโอกาสได้ป้อมนะ ผมลองยิงดูครับ น่าจะได้อยู่ครับ โอเคสวยมากครับได้ป้อมล่างโคตรไวครับ เอนดอร์นี่คือลูดป้อมนี่ไวจัดนะครับ เดี๋ยวเราขโมย creep เขาเลยนะครับผมเวทไปได้เลยนะครับ เท่านี้นาคอสเนี่ยมันก็จะไม่มี creep เล่นในป่านะเพราะว่า เราจัดการไปแทบหมดนะครับ ผมยิงบนได้นะครับในช็อตเนี้ย น่าจะได้ป้อมเลยนะครับเพราะว่า creep เข้าอีกชุดด้วย โอเคโคตรสวยเลยครับ ถอยก่อนนะครับผม เราได้มา2ป้อมแบบ ชิลๆเลยนะ คือเราโยกยับนะครับผม นี่แหละมันคือจุดเด่นของเอนดอร์นะทำอะไรที่ค่อนข้างไวนะครับไม่ว่าจะเป็นการเอา object หรือเอาป้อมหรือดันเลนหรือการฆ่าคนนะครับ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมากๆนะครับผม ด้วย DPS ที่มันค่อนข้างสูงนะในตัวเอนดอร์นะครับ ก็เล่นต่อได้เลยนะครับผมเพราะว่าเลือดเต็มเนาะผมไม่จำเป็นต้อง เดินวนกลับไปเพื่อจะไปเอาบูนะครับโอ้โหยิงแป๊บเดียวล้มเลยนะครับ นาคอสนี่คือตัวบางมากๆนะครับ ไม่ได้นะครับผมกลับมาก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวรอเพื่อน2ตัว damage เราเดินมานะครับ มูลาตายไปนะครับผมคิดว่าเขาน่าจะจับแล้วนะครับผม เรายิงหยอกได้นะครับ ไม่ตายว่ะ โอเคออกมาก่อนครับ โหเจ็บมาก ผมน่าจะฝืนยิง อารัมให้ตายไปเลยตั้งแต่ชุดแรกนะครับผม แต่ก็ไม่ชัวร์ไงว่าเขาจับไปจริงๆหรือเปล่าแค่คิดว่าน่าจะจับนะครับผมก็ต้องระวังไว้ก่อนเนาะ <laughs> เราไม่มีการแจ้งข้อมูลจากเพื่อนนะครับผมมันก็ไม่รู้นะ ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยใช้ skill อะไรไปบ้างแล้วนะครับ การเงินในเกมนี้เนี่ยผมก็ค่อนข้างรวยเลยนะครับผม คือของจะเต็มแล้วนะครับภายในระยะเวลาแค่10นาทีนะครับเรียกว่า free farm จัดๆนะครับ creep ในบ้านเขานะครับก็ฟาร์มหมดนะครับผม object นี้ก็คือเราเก็บแทบจะคนเดียวเลยนะ เจอ object เป็นยิงเจอ object เป็นยิงนะครับผมมันเอาง่ายเนาะ object อ่ะ ก็จะตีนานหน่อยนะครับเพราะว่าเราจะติด curse นะครับมันก็เลยแบบจ่าย damage ใส่ เบาลงไปถึง 40% เลยนะครับผม โอ้ยมันรีเลือดด้วยนะทุกคน แต่ว่ามันมีดูดเลือดนะเอนดอร์มันก็เลยแบบ ตี object แบบชิวๆนะครับ โอเค ก็พยายามแบบวิบวับวิบวับไว้นะครับผม เพราะว่าเราก็ไม่รู้นะว่าเราจะโดนอะไรเข้ามาบ้างนะครับก็พยายามหลบไว้ครับ ไม่รู้ว่าจะโดนฟิกเซอร์ไพรส์ไหมหรือว่ายังไงนะครับ เอนดอร์นี่เป็นตัวที่เล่นค่อนข้างอิสระมากๆเลยนะครับผม มันจะไม่ค่อยมี combo ตายตัวนะถ้าถามถึง combo นะครับ แค่ทำยังไงก็ได้ให้ยิงให้ได้ก็พอนะครับผม ไล่ยิงนาคอได้นะ โอเคเลย กลับมาโดนจับอาราช็อตนี้ผมประมาทนะผมไม่ได้ดูว่าอารัมอยู่ด้วย เพื่อนตายยกทีมครับ เนื่องจากการที่ผมเข้าไปโยนช็อตเมื่อกี้นี้ เขาน่าจะเห็นนะผมคิดว่า โอเคต้องถอย ต้องถอยนะ โรยออนเกือบตายนะครับผมถ้าเกิดไม่กดแข่งผมว่าผมยิงตายนะโรยออนอ่ะ โอ้แบบเตือนครับ โรยออนน่าจะกลับเอ้าโดนกิลเดอร์ยิงครับ <laughs> นึกว่าโรยออนจะกลับไปเติมเลือดสั้นแล้ว เขาจับแล้วนะครับ แต่ยิงยากอยู่นะ โอเคไม่ได้อะทุกคนถอยเลย แต่ว่า skin นี้คือ เอฟเฟกต์ของ ulti นี่ดูมองยากอยู่นะมันไม่ค่อยชินตานะครับผม แต่โดยรวมแล้ว skin นี้ ผมมองว่ามันเท่มากเลยนะ มันคือมันโคตรเท่ดีอะ skill มันก็สวยนะแต่ว่า skill 2นี่มันดูแบบ สีทองอร่ามไปหน่อยนะแต่ส่วนตัวแล้วผมชอบ ulti มากๆนะครับ ulti เท่ดีนะครับผม สวยมากๆนะครับ แล้วก็ค่อนข้างคุ้มกับราคาที่จ่ายไปด้วยนะ ราคา690นะครับผมได้มาทั้งเอฟเฟกต์คิวนะครับแล้วก็ เอฟเฟกต์ปุ่มกดโจมตีด้วยนะครับหรือว่าจะซื้อแค่490ก็ได้นะครับผมอันนี้ย้ำอีกครั้งนะครับ490ที่ได้ skin เท่ๆแบบนี้มาผมว่า มันคุ้มมากๆเลยนะครับผม ตอนนี้เหลือแค่การปิดเกมให้ได้นะครับผมแล้วก็ทำยากอยู่นะเพราะว่าฝั่งนู้นมันเป็นเซริก้านะครับ เซริก้าในช่วง late game แบบนี้มันตัวมันเก่งมากๆนะครับผมถ้าเกิดเราเข้าไปไม่ดีเนี่ยเราอาจจะโดน ยิงตายเรียบเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองดักคนดูแล้วเหมือนบีแจนจะเดินมาเอาแต่ คนที่เดินมาคือเซริก้าดิทุกคน ผมจู้กลับ ฮึบชึบ อุ๊ยโอ้โหไม่ทันกดหนึ่งไม่ทันโดนจับก่อนทุกคน โอ้ยถ้าเกิดหนึ่งมาเร็วกว่านี้สักเสี้ยววินะ 0.5 ผมว่าผมรอดช็อตเนี้ย ก็15นาที dark ขึ้นแล้วนะครับผม ฝั่งนู้นตายอยู่2นะผมคิดว่า เราเปิด dark ได้นะ มูราดทำนาคอสเจ็บด้วยนะครับ แต่ว่าฝั่งเราก็ตาย2เหมือนกันนะแต่ผมจะลองเสี่ยงเล่นดูครับ คือมันไม่ช็อตวัดใจนะช็อตนี้ก็คือ ก็ YOLO อยู่นะครับถ้าเกิดนาคอสพุ่งเข้ามาลาดนี่ผมอาจจะตายไปกับ dark ได้นะครับผมมันมาแล้วไง และมันมาแล้วไงแล้วผมลาดได้ไงทุกคน มาดิอุ๊ย ลาดได้แล้วทำซ่าไงตายอีกผมโอ้ ดาร์คเขาได้ทำการเคลียร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่ยังดีที่เราได้3ทางมานะครับในเกมนี้ ก็เหลือแค่การไปปิดเกมให้ได้นะครับผม บีแกน ulti มานะครับ ผมมาเหมือนกันครับตรงนี้ยิงฟรีไปที่นาคอสยิงเรียบร้อยครับเคียวล้มไปแล้วครับ ulti ข้ามไป แล้วตีโอ้โหมัน flick มาจับ กด2รัวๆแล้วหลบ แล้วโยกแล้วตีแล้วตีมาดิ เขาอยู่ในหญ้าเลยครับผม มาดิแล้วสวนเหรอ เอาว่ะเอาว่ะทุกคนช็อตนี้ปิดเกมครับ ปิดเกมครับทุกคนดูดเลือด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 เดี๋ยวผมจะทิ้งผีเสื้อไปตรงนี้แล้ว มาตาม timing ครับเรียบร้อยครับผม เก็บ kill แบบหล่อเท่เข้าไปตรงนี้แล้วก็ GG จบเกมนะครับ ก็ยังได้โชว์ช็อตสุดท้ายนะครับผม ไอช็อตสุดท้ายเมื่อกี้นี้ผมรู้อยู่แล้วนะครับว่าเซริก้าเนี่ยจะต้องเลือกที่จะมากันบ้านนะครับเขาจะไม่วิ่งมาจากทางขวาแน่นอนเพราะว่าทางขวาเนี่ยมันเสี่ยงต่อผมยิงเขาต้องเดินมาจากทางซ้ายนะครับเพราะว่ามันไกลผมก็แค่ทิ้งผีเสื้อไว้นะครับ และก็รอกระโดดไปแล้วก็ไปยิงนะครับผมประมาณนี้อันนี้คือการอ่านเกมล่วงหน้านะครับ ก็ได้ MVP มาด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดู damage นะครับว่ายิงไปเท่าไหร่นะครับในเกมนี้ โอ้โหแต่การเงินดีมากนะครับยิงไป 23% นะครับเรียกได้ว่าทำ damage เยอะสุดในทีมนะ แล้วก็ score kill เนี่ยก็ 13 ตัวนะครับตาย 3 assist 2นะครับเงินนี่คือโคตรดีดเงิน 15,000 เลยนะครับผม แต่ว่าฝั่งนู้นเนี่ยก็ 14,000 นะที่มากสุดนะครับก็ประมาณนี้นะครับแนวทางการเล่นเอเลนดอร์ใน patch นี้นะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับและใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมแล้วก็ขอคลิปนี้คนหนึ่งไลค์นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมและใครที่ต้องการ support แล้วก็สามารถสมัคร member เข้ามาได้นะครับเริ่มต้นเพียงแค่ 20 บาทนะครับลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ